สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มีทริปเด็ดๆนะคะ แน่นอนค่ะเจอกันแบบนี้นะคะ ก็ ต้องมาแนะนำวิธีต่างๆนะคะ วันนี้ก็จะมา แนะนำวิธี การเขียนอายไลเนอร์นะคะนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไง จะเขียนง่ายไหม อุปกรณ์นะคะก็จะมี ตัวนี้นะคะ เป็น Artistry control eyeliner นะคะ นี่ ตัวนี้จะแห้งเร็วดีนะคะ เขียนก็คมดี จะเป็นปลายพู่กันแบบ เล็กๆแบบนี้ นะคะ เดี๋ยวจะลองเขียนให้ดูนะคะ เคยดูคลิปของโมเมค่ะ แล้ว อืม โมเมเขาบอกว่า ให้ลากตรงปลายตรงเนี้ย ให้เท่ากับตาข้างล่าง แล้วมันจะดูเป็นธรรมชาติมากขึ้น ขั้นตอนแรกก็ร่างโค้งไว้ก่อนนะคะ ว่าเราจะเอาประมาณไหน แล้วค่อยมาระบาย อันนี้จะจะเขียนแบบปกติที่สามารถใช้ชีวิต ในประจำวันได้ ถ้า กรีดเยอะกว่านี้นะคะ ก็ กรีดไปงานต่างๆ อืม อันนี้จะเขียนแบบปกติแล้ว จะเขียนข้างในด้วยนะคะ อันนี้ไม่เป็นไรค่ะ ถูกตาด้านในก็ไม่เป็นไร เพราะว่า นี้ปลอดภัยอยู่แล้วนะคะ ถ้ามันเลยก็ปล่อยมันไปก่อนค่ะ ให้มันแห้งแล้วค่อยเอา อืม สำลีเช็ดออก เอ่อ เขียนขอบตาต้องเขียนข้างในด้วยนะคะ ถ้า ถ้าเขียนแต่ข้างนอกเราไม่เก็บรายละเอียดข้างในเนี่ย มัน มัน มันจะไม่พอดี มันจะเป็น ไม่ธรรมชาติ อืม ได้แล้ว ก็ข้างข้างนี้เขียนนะคะ ข้างนี้ไม่เขียน คือมันจะช่วยทำให้ตาเราโตขึ้น นิดนึงนะคะ แล้วก็ พอเราได้ตาข้างบนแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาเขียนตาข้างล่าง อันนี้จะไม่ได้ใช้ดินสอเขียนนะคะ จะใช้เป็นสีฝุ่นแทน ใช้เป็นสีน้ำตาลเข้ม ตัวนี้ค่ะ สีเดียวที่ใช้เขียนคิ้วนั่นแหละค่ะ ก็ใช้แต้มตรงหาง หางตา เขียนเพื่อให้เราดูมีขนตาล่าง ดูเหมือนว่าเรามีขนตาล่างที่ดกดำ โอเค เขียนแค่ครึ่งเดียวก็พอนะคะ เห็นไหมคะ อ่า ดูข้างที่ไม่เขียน ก็ดูข้างที่เขียน โอเค เดี๋ยววันนี้จะลองทำให้ดูแค่ข้างเดียวนะคะ เดี๋ยว สอบเสร็จจะมาจัดเต็มให้ดูว่าถ้าเขียนแบบ อีกแบบเต็มๆแล้วนะคะ จะเป็นแบบไหนนะคะ จะจะเขียนแบบให้มันหนากว่านี้นะ แล้วสอบสอบเสร็จ แล้วเจอกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ สำหรับวันนี้เขียนแค่ข้างเดียวก็พอ เพื่อนๆคงเข้าใจแล้วก็สามารถทำตามได้นะคะ ถ้าไม่เข้าใจก็เม้นถามได้เลย โอเค สำหรับวันนี้ไปละค่ะ